สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะพามาดูนะครับกับอันนี้นะครับผมนี่จ้ากะลานะครับ เอาไว้ขัดพื้นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เพื่อนอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดอุดรธานีนะครับ เนี่ยครับ เมื่อก่อนนะครับ เนี่ยไอ้ที่เป็นพื้นไม้อย่างนี้ครับเดี๋ยวเพื่อนให้ดูนะนะครับ เราจะใช้กะลานะครับ ขัดไปขัดมาอย่างนี้นะครับ ถูไปถูมาอย่างนี้นะครับ ก็นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับ หลายอันด้วยกันนะเดี๋ยวเพื่อนให้ดู นี่จ้าหลายอันมากนะครับ ตอนสมัยเด็กเป็นเด็กๆนะครับ ตอนที่หลวงตาท่านยังอยู่นะพี่ก็เคยใช้นี่นะครับ มาขัดนะครับ ตอนนั้นมากับโรงเรียนเนี่ย เราก็เนี่ยขัดนะครับ พื้นนี่ที่เป็นพื้นตรงเนี้ย เราขัดกันอย่างสนุกสนานนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าพื้นไม้ยุคใหม่มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยเป็นไม้เก่าๆเนี่ยขัดดีมากครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับขัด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 นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้กับคลิปคลิปนี้ครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ